มาเบิ่งเห็ดขมนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสายกินทุกอย่างนะคะ มื้อนี้ก็มาพร้อมกับเห็ดขมค่ะพี่น้อง ปาดเห็ดก่อนนะคะพี่น้อง นี่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดเฒ่าแฮงค่ะพี่น้อง เห็ดเด้อค่ะเฒ่า คนยังบ่เฒ่าดอก <laughs> เฮาก็ได้เห็ดขมค่ะพี่น้อง เฮาก็หาอยู่นี่แหละพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องสายกินทุกอย่างแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดขมค่ะ เห็ดยูคาค่ะพี่น้อง ดอกค่ะ ฝนตกแฮงหลาย ก็เลยเป็นแบบนี้ หาอีกก่อนค่ะพี่น้อง หาอีกก่อน บ่ต้องเคลียร์ยากค่ะพี่น้อง ถ้ามันเห็นกะ คือว่าเอาเลย คันมันบ่เห็นกะ คือย่างหนีจากเห็ด ไปกันเด้อค่ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดต่อก่อนค่ะ คนสิมาค่ะพี่น้อง ตอนนี้คนยังบ่มาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง